สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ สำหรับองค์นี้นะคะ จริงๆแล้วเป็นเครื่องรางนะคะ ขออภัยนะคะ ไม่ใช่พระเครื่อง เป็นเครื่องรางนะคะ เสืออุดกริ่ง หลวงปู่ขุ้ย วัดซับตะเคียน รุ่นเสือมหาราช ออกเมื่อปี พ.ศ. 2550 ค่ะ อิ่มเขย่าแล้วกลิ่งยังมีอยู่นะคะ กลิ่งไม่ตายนะคะ เขย่ามีเสียงปกตินะคะ สำหรับเสือตัวนี้นะคะ จะเป็นเนื้อทองทิพย์กะไหล่ทองนะคะ โดยรวมอย่างที่อิ่มส่องให้ดูก็คือสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมกับกล่องเดิมเลยนะคะ เมื่อเทียบขนาดกับเหรียญ10 บาทจะเห็นว่าตัวเสือนะคะมีความสูงเท่ากับเหรียญ10 บาทเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิปนะคะ ใต้คลิปมีคำว่าคำอธิบายให้คลิกตรงนั้นนะคะ มีแจ้งราคา ID Line แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ติดต่อค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ